ครับ พามาดูนกยูงครับ นางฟ้าครับ นางฟ้านกฟ้า <laughs> โอ้ยสง่างามสวยงามจังเลย แม่สาวน้อย ไปไหนเนี่ยฮะ ไปไหนครับ แม่สาวน้อย มาดีแล้ว เอาเฮ้ย ว่าไงปีเตอร์ <laughs> เอามา ว่าไงเฮ้ย